หน่วยลอยกระทง
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก็กลับมาพบกับครูอุ๋ยอีกแล้วนะคะใน หน่วยลอยกระทงค่ะ และในวันนี้ครูอุ๋ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น ครูอุ๋ยจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปออกกำลังกายกับครูอุ๋ยแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉก แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในการออกกำลังกายในเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเด็กๆชอบกันใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องมีความพร้อมแล้วแน่ๆเลยสำหรับกิจกรรมต่อไปของครูอุ๋ยกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะวันนี้ครูอุ๋ยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำในทุกๆปีของประเพณีวันลอยกระทงก็จะมีกระทงรูปแบบต่างๆประเภทต่างๆลอยอยู่ในแม่น้ำมากมายหลายแบบเลยนะคะก็จะมีกระทงที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็กระทงที่ทำลายและก็เป็นมลพิษทางน้ำค่ะ แล้วก็จะมีขยะนั้นลอยอยู่ในแม่น้ำมากมายเลยเด็กๆเคยสังเกตเห็นใช่ไหมคะแล้วขยะต่างๆเหล่านั้นมาจากไหนนะ เด็กๆทราบไหมคะ มาจากผู้คนที่ไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบทิ้งขยะลงในแม่น้ำนั่นเองค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าขยะนั้นเราจะทิ้งที่ไหน ถูกต้องค่ะเราต้องทิ้งลงในถังขยะไม่ใช่ทิ้งในแม่น้ำนะคะจะทำให้น้ำนั้นเน่าเสียได้และก็สิ่งมีชีวิตต่างๆในน้ำเช่นปลาปูกุ้งหอยต่างๆนั้นไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ เนื้อหาการเรียนรู้จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระที่ควรรู้วันนี้เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำก็เช่นไม่ทิ้งเศษอาหารต่างๆลงในแม่น้ำไม่ทิ้งเศษแก้วพลาสติกและกระป๋องลงในแม่น้ำไม่ทิ้งสารเคมีต่างๆลงในแม่น้ำเพราะจะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆในแม่น้ำนั้นไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะเด็กๆควรทิ้งขยะให้ถูกที่โดยทิ้งลงในถังขยะไม่ทิ้งลงในแม่น้ำนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมก็ควรที่จะมีการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำค่ะ ในภาพก็จะเป็นพฤติกรรมของคนที่ขาดระเบียบวินัยและไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ทิ้งขยะลงในถังขยะจะทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเด็กๆนั้นไม่น่าอยู่ค่ะถ้าเราทิ้งขยะลงในถังขยะไม่ทิ้งลงในแม่น้ำแม่น้ำก็จะใสสะอาด สิ่งมีชีวิตในน้ำก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะเวลาทิ้งขยะเด็กๆต้องรู้จักแยกประเภทตามสีของถังขยะด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะเด็กๆ ครูอุ๋ยก็จะมาสอนเด็กๆในการประดิษฐ์กระทงจากใบตองค่ะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนั้น ครูอุ๋ยก็ให้เด็กๆนั้นได้เตรียมแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ในวันนี้เราจะมาประดิษฐ์กระทงจากใบตองพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปประดิษฐ์กระทงกันเลยค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์การประดิษฐ์กระทงจากใบตอง ข้อควรระวังในขณะทำกิจกรรม ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมแล้วใช้ที่เย็บกระดาษกับตะปูเข็ม ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กๆในขณะทำกิจกรรมด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กระทงใบตอง เช่น ใบตอง ต้นกล้วย ธูปเทียนธงประดับ ที่เย็บกระดาษ ดอกไม้และตะปูเข็มค่ะ
การประดิษฐ์กระทงจากใบตองนะคะ เด็กๆเริ่มจากนำต้นกล้วยมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ให้มีขนาดพอประมาณ ต่อจากนั้นก็นำใบตองมาตัดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับฐานของกระทงค่ะ แล้วก็นำตะปูเข็ม นะคะ มายึดติดกับ ฐานกระทงแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือเด็กๆในการติดใบตองลงบนฐานกระทงนะคะ เพราะว่าตะปูเข็มมีความคมอาจจะทิ่มมือของเด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ ให้ติดจนรอบฐานของกระทงเลยนะคะ ต่อจากนั้นนำใบตองมาฉีกให้มีความยาวพอประมาณแบบนี้นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับขอบฐานของกระทงค่ะ แล้วก็นำตะปูเข็มมาติดให้รอบเลยนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วเราจะได้ฐานกระทงลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆนำใบตองมาฉีกให้มีขนาดอย่างเหมาะสม แล้วนำใบตองมาพับ ให้มีขนาดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วนำที่เย็บกระดาษมาเย็บลงบนใบตองทำแบบนี้หลายๆอันนะคะ แล้วก็นำกลีบกระทงมาทับซ้อนกันเป็นจำนวน3ชั้น แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำกลีบกระทงที่เด็กทำไว้นะคะ มาวางลงบนฐานกระทง โดยใช้ตะปูเข็มมายึดติดไว้ โดยวางกลีบกระทงให้รอบฐานกระทงเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆ ก็นำดอกไม้ที่เด็กๆชอบมาตกแต่งลงบนกระทงให้สวยงามตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เลยค่ะ โดยวางให้เต็มฐานของกระทงเลยนะคะ แล้วก็นำธูปเทียนมาปักลงบนกระทงค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ กระทงของครูอุ๋ยสวยไหมคะ เดี๋ยวครูอุ๋ยจะพาเด็กๆไปลอยกระทงนะคะ เด็กๆอยากไปกับครูอุ๋ยไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากไปเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ครูอุ๋ยก็พาเด็กๆมาลอยกระทงที่วัดไทรน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะลอยกระทงนั้น เราต้องอธิษฐานก่อนนะคะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ เมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้ว เราก็นำกระทงลอยลงไปในน้ำค่ะ
สำหรับกิจกรรมในหน่วยลอยกระทงในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษหน่วยลอยกระทง Candle เทียน Joss stick ธูป Flower ดอกไม้ Banana leaf ใบตอง Banana leaf vessel กระทง กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้เด็กๆประดิษฐ์กระทงจากใบตอง พร้อมถ่ายภาพคู่กับกระทง แล้วส่งเป็นคลิปวิดีโอในขณะที่กำลังทำกิจกรรมมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ